เปิดชีวิตทหารเกาหลีเหนือในรัสเซีย ที่ล่าสุดแหล่งข่าวเผยว่าทหารเหล่านี้ต้องเรียนรู้คำสั่งภาษารัสเซีย และจะถูกส่งไปประจำการแนวหน้าในสนามรบที่ยูเครน หัวหน้าหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้เปิดเผยในวันนี้ 29 ตุลาคม ว่าทหารเกาหลีเหนือที่สหรัฐคาดการณ์ว่ามีประมาณ 10,000 คนกำลังเรียนรู้คำสั่งเบื้องต้นต่างๆที่เป็นภาษารัสเซีย เพื่อให้สามารถสื่อสารกับกองทัพรัสเซียได้ โดยคำสั่งเหล่านี้ประกอบด้วยคำศัพท์ทางทหารเบื้องต้น 100 คำ ที่รวมไปถึงคำสั่งยิงและคำสั่งเข้าประจำการด้วย นอกจากนี้หน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้ยังเผยด้วยว่าทหารเกาหลีเหนือที่ถูกส่งไปรัสเซียจะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์มือถือ ส่วนครอบครัวของทหารเหล่านี้จะได้รับทราบแค่ว่าบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขากำลังเข้ารับการฝึกทหารไม่ใช่เข้าร่วมสงคราม ขณะที่มีรายงานว่าชาวเกาหลีเหนือรวมไปถึงทหารบางคนได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการส่งทหารไปรัสเซีย ซึ่งบางคนตั้งคำถามว่าทำไมพวกเขาต้องอุทิศตัวเพื่อปกป้องประเทศอื่นด้วย เกาหลีใต้ยังเปิดเผยด้วยว่าทหารจากเกาหลีเหนือจะถูกส่งไปประจำการที่แนวหน้าเพื่อทำสงครามกับยูเครน โดย CNN เผยว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยูเครนสามารถสกัดช่องส่งสัญญาณของรัสเซีย และสามารถดักฟังเสียงของทหารรัสเซียที่พูดถึงทหารเกาหลีเหนือได้ โดยพวกเขาเรียกทหารเกาหลีเหนือว่ากองพันเค ซึ่งเคในที่นี้อาจมาจากคำว่าโคเรีย รวมไปถึงเรียกทหารเกาหลีเหนือว่าคนจีน การดักฟังนี้ยังทำให้ยูเครนทราบว่ารัสเซียใช้ล่าม1คนต่อการแปลภาษาให้ทหารเกาหลีเหนือ 30 นาย นี่เป็นครั้งแรกที่เกาหลีเหนือเข้าแทรกแซงความขัดแย้งระหว่างประเทศอย่างมีนัยยะสำคัญ โดยเกาหลีเหนือขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยกำลังพลกว่า 1.2 ล้านคน แต่ทหารส่วนใหญ่ของเกาหลีเหนือยังขาดประสบการณ์ในการต่อสู้ ซึ่งหากทหารเกาหลีเหนือได้เข้าร่วมรบในยูเครนจริง ก็จะเป็นการยกระดับความสามารถของทหารเกาหลีเหนือ และถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อเกาหลีใต้โดยตรง